คุณผู้จะมีพื้นที่ให้เราใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะ
อยากไปชั้น2ศูนย์ราชการละสิ <laughs> ถ้ามีโอกาสนะคะก็เราน่าจะได้มี ได้ไปเปิดหูเปิดตาเดี๋ยวต้องเป็นแผนงานในอนาคตอันนี้ในทีมกระทรวงที่มาด้วยนะคะก็จะมีน้องคิดเล็กกันนิกานะคะจะดูแลงานด้านสนับสนุน เทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับคนพิการโดยเฉพาะเลยนะคะให้น้องเข้ามาสัมผัสพวกเราด้วยนะคะอย่างที่พวกเราขอยืมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือหรือว่าสิ่งอื่นๆที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยทางน้องเล็กกันนิกาเป็นคนดูแลให้อย่าง ค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้ยัง
ให้พี่เล็กคุยอะไรนิดนึงได้ไหมคะ
ก็สวัสดี ทุกคนนะคะ ก็จากสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลนะคะ ก็มีความรู้สึกยินดีที่ได้มา ร่วมงานในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะคุยนิดหน่อยในเรื่องของการยืมการคืนอุปกรณ์สำหรับคนพิการนะคะพอดีทางตัวเองได้ดูแลทางด้านนี้อยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเราก็อุปกรณ์คนพิการเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมัน เรียกว่าเราซื้อมาแล้วมันเก็บแล้วมันล้าสมัยนะคะ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนรูปแบบการให้บริการอยู่อะค่ะ ก็อาจจะเป็น ส่วนหนึ่งที่จะสนับสนุนในเรื่องของคนพิการสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตนะคะ อาจจะ รูปแบบก็คืออาจจะให้คนพิการเอาไปซื้อเองโดยรัฐสนับสนุนให้บางส่วนนะคะ อาจจะเป็นในรูปของคูปองอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นรูปแบบในอนาคตที่เรากำลังจะ เปิดให้คนพิการได้ ทดลองใช้ แต่ทีนี้อาจจะเป็นปีหน้านะคะ เพราะว่าเรากำลังจ้างที่ปรึกษาศึกษาในเรื่องนี้อยู่นะคะ เพื่อให้ เป็นบริบทของประเทศไทย ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวไงเราก็อาจจะประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆนะคะ แล้วก็สำหรับที่นี่ก็อาจจะมีทางพี่เมี่ยง เดี๋ยวเราจะติดต่อมาอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ผู้นะคะที่ศูนย์ดิจิตอลชุมชนแล้วก็พี่เล็กนะคะตอนนี้ก็ พี่อะไรมานะคะพี่ <laughs> ผอ.ค่ะผอ.เชิญค่ะผอ.ชู
โอกาสมาเยี่ยมกิจกรรมของ สมาคมนวัตกรรมนะครับ สำหรับคนที่มีบกพร่องทางสติปัญญาแล้วก็ทาง กระทรวงดิจิทัลนะครับ PE ใช่ไหม PE ครับก็ ที่มาวันนี้ก็คือได้พบปะ กันที่มูลนิธิปานเหลง นะครับวันนั้นผมไปร่วมกิจกรรมมอบทุนการศึกษา จากทาง สิงคโปร์เขามอบทุนให้ก็เลยเห็นทางมูลนิธินี้ได้จัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ ทางอาชีพกับผู้ปกครองกับเด็กนักเรียนนะครับซึ่งผมเห็นแล้วเนี่ยมีประโยชน์กับเด็กพิการกับคนพิการเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้ คนที่พิการเนี่ยอยู่ในสังคมได้คือต้องมีอาชีพ มีรายได้ ส่วนผมเนี่ยก็มีหน้าที่ให้การศึกษา กับเด็กที่เขาพิการตั้งแต่แรกเกิดหรือพบความพิการจนกระทั่งถึง 18 ปี ก็ให้ ดูแลเรื่องสุขภาพ นะครับเพื่อให้เด็กเขาส่งต่อไปเรียนต่อในโรงเรียนปกติเรียนโรงเรียนปกติได้ หรือไม่ก็เรียนโรงเรียนเฉพาะความพิการ หรือไม่ก็ไปศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นะครับแต่สิ่งสำคัญแล้วเนี่ยเวลา การจัดการเรียนการสอนเนี่ย ถ้าจะให้ผลเกิดจริงๆเนี่ยก็คือจบไปแล้วเนี่ยเขาต้องมีอาชีพ หรือไม่ก็มีอาชีพระหว่างเรียน แล้วก็คนที่ดูแลเด็กพิการนี่เขาก็ต้องมีอาชีพด้วย เพราะว่าบางคนเนี่ยต้องเสียสละคนหนึ่งที่จะมาดูแลเด็ก อีกคนหนึ่งก็ต้องไป หางานทำอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนดูแลเด็กพิการหรือคนพิการมีอาชีพไปด้วยดูแลเด็กไปด้วยเนี่ยก็จะเป็นการมีรายได้สองทาง นะครับก็มาเยี่ยมแล้วก็ผมรับปากว่าจะมา เพราะว่าจะมาดูกิจกรรม แล้วก็วันที่ 22 กันยายนเนี่ยผมจัด พิธีมอบทุนที่คุณพุ่ม นะครับผมจัด เนี่ยไว้ให้หนึ่งแผงแล้วนะครับ จัดบูธไว้ให้จัดบูธตรงนี้ไว้ให้หนึ่งบูธประมาณนี้นะฮะ ก็จะให้ทางมูลที่หรือสมาคมเนี่ยเอากิจกรรมตัวนี้ไปแสดงที่นู่นนะครับ วันที่ 22 นี้ผมเชิญเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับท่านอภรณ์พินัสสาแล้วก็ท่านบุญรักษ์ยอดเพชรเป็นรองประธานมูลที่คุณพุ่ม นะครับเพราะว่าที่ศูนย์ส่วนกลางเราเนี่ยเป็นศูนย์ประสานงานของมูลที่คุณพุ่มซึ่งมอบทุนให้กับเด็กพิการนะครับทุกประเทศ นะครับแล้วก็ทุนละ 5,000 บาท ปีนี้ศูนย์ส่วนกลางเรา ได้รับทุนประมาณ 1,000 กว่าทุนเป็นเงิน 5 ล้านกว่าบาท ก็จะทำพิธีมอบในวันที่ 22 เราจะให้ทางสมาคมนะครับไปจัดบูธซึ่งเน้นเรื่องอาชีพ อยู่ด้านหน้าของตึกนะครับอยู่ที่โดม มีของสมาคมแล้วก็มีของฟานเหลงด้วยนะมีฟานเหลงแล้วก็ โรงเรียนที่ในโรงเรียนเครือข่ายที่เราส่งเด็ก ไปเรียนต่อในกรุงเทพที่เขาประสบผลสำเร็จเช่น โรงเรียนปทุมคงคาเนี่ยเขาจะต่อยอดอาชีพด้วยให้เด็ก ฝึกชงกาแฟ นะครับชงกาแฟแล้วก็บางที่ก็มีอาชีพในการเย็บปักถักร้อยก็จะเอามาโชว์ให้ผู้ใหญ่เขาได้ดูนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับไปร่วมกิจกรรมกันครับขอบคุณมากครับให้กำลังใจครับให้กำลังใจขอบคุณมากครับ
ก็จะขอแนะนำนิดนึงก่อนนะคะ ก็วันนี้ที่เราจัดกันเนี่ย จริงๆพวกเราเองฝึกอาชีพมานานแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวเองก็คือว่าอยากจะมีพื้นที่ขายของให้กับคนพิการ อันนี้คือเป้าหมายหลักเลย ก็เลยลองจัดตลาดนัดมาโดยตลอดนะคะ มีการจัดตลาดน้ำด้วย แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่ามันต้องเป็นพื้นที่ของเรา เราจะสามารถทำได้เต็มที่ เหมือนอย่างที่นี่ ที่นี่ก็ต้องขอขอบคุณฝั่งตรงข้ามนะคะ คุณมาริสาแกให้ใช้พื้นที่ได้เลยสามอาคารแล้วก็น้องข้างบ้านนี้นะคะ ก็อนุญาตให้เราใช้ข้างบ้านเราก็เลยได้พื้นที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงในการทำแต่ก็ยังไม่เพียงพอกับผู้ปกครองที่อยากจะมาขายของอีกเยอะนะคะ ถ้าเกิดว่ามีพื้นที่ให้พวกเราเราจะดีใจมากเลย เอาทุกสิ้นเดือนก็พอค่ะ ทุกสิ้นเดือนให้เราไปจัดตลาดนัดแบบเนี้ย พวกเขาจะได้มีรายได้กัน เราไม่มีการเก็บค่าเช่า หรือไม่มีการเก็บค่าอะไรทั้งสิ้นกับพวกเขานะคะ พวกเขาสามารถผลิตสินค้าใน1เดือนแล้วก็มาขาย เสร็จแล้วก็สามารถมีรายได้ตรงนี้ไปเลี้ยงชีพได้ในอีก1เดือนพออีก1เดือนเขาก็มาพัฒนาการพัฒนาอาชีพมันจะเกิดขึ้น จากสมมติว่าแรกๆสุดเราแค่ไข่เจียวนิดเดียว เรามีร้านแค่นิดเดียวข้างบนนี้จำได้ไหม วันนี้เดือนที่4เดือนที่4เราพัฒนาเรามีเต็นท์มาวางแล้ว มันมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ ฉะนั้นการยั่งยืนของคนพิการเนี่ยมันอยู่ที่การฝึกฝน นะคะ แล้วก็มีพื้นที่ให้เขาจริงจังจริงๆสักทีหนึ่ง นะคะ มีพื้นที่เขาสิ้นเดือนเขาขายของได้ เขาก็จะได้รู้สึกว่าสิ้นเดือนฉันมีที่ขายนะ เขาจะพัฒนาฝีมือของเขาขึ้นมาเอง จากไข่เจียวที่ไม่อร่อยก็กลายเป็นอร่อย จากกล้วยแขกที่ไม่อร่อยกลายเป็นอร่อยหรืออร่อยยิ่งขึ้น นะ จากขายแค่100เดียวขายได้200กำลังใจมันเกิดใช่ไหม ฉะนั้นคำว่ารวยไปด้วยกันมันจะเกิดไหม เกิด พวกเราพูดคำว่ารวยไปด้วยกันดังๆค่ะ เราจะรวยไปด้วยกัน เย้ โอเค <laughs> อันนี้ก็ได้กำลังใจจาก2ท่านนะคะ2หน่วยงานมาแล้วนะคะ ทีนี้กำลังใจที่ดีที่สุดคือกำลังใจตัวเอง นะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาหันหน้าไปคุยกับตัวเอง แล้วบอกว่าเฮ้ย วันนี้ฉันให้กำลังใจเธอนะ คะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเชิญผอ.เดินชมงานนะคะ งานเราก็จะมีเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีดนตรีมา ตรงนี้จะเป็นข้าวไข่เจียวนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นส่วนของสหกรณ์ เมื่อรายได้มาแล้วเราจะเอาเงินเข้าสหกรณ์ สิ้นเดือนพวกเขาจะมีเงินเอาไปเที่ยวกันได้ นะคะ อันนี้จะเป็นการหุ้นละ100 บาท เขาจะมีหุ้นอยู่แล้ว ข้างบนนี้จะเป็นของสหกรณ์ทั้งหมดเลย รายได้จะเข้าสหกรณ์สิ้นเดือนเราจะมาแจกจ่ายพวกเขานะคะ ในเรื่องของเงิน จะมีเคฟญี่ปุ่นที่เราอบรมมาแล้วนะคะ มีทาโกยากิ มีวอฟเฟิลนะคะ มีข้าวโพดคั่ว และอันนี้เป็นของชมพู่เองโดยเฉพาะ มีถุงสุ่มค่ะ ในถุงสุ่มเนี้ยคุณจับอะไรได้ก็แล้วแต่ไม่รู้ ชมพู่จะได้รายได้ไป ตรงนี้ก็จะมีรายได้ส่วนหนึ่งให้กับคนพิการด้วยนะคะ เขาจะสามารถมีคูปองเอาไปจับจ่ายใช้สอย อันนี้ก็คือถุงสุ่มของเขาเอง ส่วนด้านนี้ ใช่ค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่พวกเราผลิต พยายามผลิตแล้วก็จะสามารถทำเป็น box set นะคะ ในการที่จะประชุมต่างๆ ล่าสุดของบริษัทเฟรมไลน์เพิ่งจะสั่งไป นะคะ มี box set ก็จะมีคุกกี้นะคะ มีน้ำพริก น้ำพริกนี่ขายดีมาก เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดนะคะ น้ำพริก แล้วก็จะมีขนมปังนะคะ อันนี้เราจะเริ่มไป เดือนหน้าแล้ว ก็จะเป็นมาลายโก โอ้เดือนหน้ากินเจนะคะแล้วก็มีบราวนี่นะคะมีซาลาเปา นะคะสามารถเลือกซื้อ ค่ะอันนี้เป็นโลโก้ของเราเลย โลโก้ตัวนี้เราพยายามจะดันให้มันเป็นโลโก้ up to you เราเคยพูดกันเล่นๆแล้วว่า up to you แปลว่าแล้วแต่มึงเลย <laughs> แล้วแต่คุณเลยคุณอยากกินอะไรบอกเรา นะคะอันนี้เราเข้าตู้เย็นมา นะคะส่วนพวกนี้ไม่ต้องเข้าตู้เย็นอันนี้เป็นน้ำพริกแห้ง นี่เป็นแบบแห้งนะคะปลาแห้งหอมมากอันนี้ผงนัวญี่ปุ่นสู้ไม่ได้ นะคะ ค่ะส่วนฝั่งนู้นนะคะคนพิการเขาก็เอาสินค้าที่เขามีอยู่นะคะฝั่งนู้นนะคะ ค่ะซาลาเปาสวยค่ะคนทำก็สวยค่ะ แกงกะหรี่หมดแล้วช่างเธอไม่ได้โชว์ละ ฝั่งนู้นจะมีเสื้อนะคะก็หมดแล้วถูกไหม เสื้อเอามาขายถูกกันค่ะแล้วก็มีของต่างประเทศ ส่วนกะหรี่เขาหมดแล้ว เขาหมดแล้วตรงนี้ฝั่งนี้มีกล้วยแขกค่ะแล้วก็มีต้นไม้นะคะมีปุ๋ยไส้เดือนอันนี้ปุ๋ยไส้เดือนขายดีมากค่ะจะหมดแล้วนะคะแล้วก็ตรงนี้จะมีสลัดแขก ก็ใกล้หมดแล้วค่ะเราขายแค่4 ชั่วโมงเองเพราะว่าเราไม่มั่นใจ ว่าเราจะขายดีแค่ไหนนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะหมดแล้วเรามาทานของข้างบนของสหกรณ์ได้ อันนี้เรามาฝากด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็มีฝากนะคะ <laughs> ค่ะ ช่วยสนับสนุนด้วยเดี๋ยวคนขายอยู่ไหนคะคนขายคุณวสุค่ะคุณวสุ คุณวสุคุณเป็นคนขายคุณไปไหนเนี่ยให้ฉันโฆษณาให้คุณอยู่ได้ เราแบ่งหน้าที่กันนะคะว่าใครขายอะไรซาลาเปาค่ะเลือดสายซาลาเปาเอาอาม่ามาขายซาลาเปาด้วยค่ะ มุมนี้คนสูงอายุค่ะผู้สูงอายุขายค่ะ วิดีทัศน์เปิดสิคะวิดีทัศน์อยู่ไหนคะคนเปิดวิดีทัศน์ คุณกิ่งคะวิดีทัศน์